โอเคกลับมาอีกครั้งกับ Tingz Gamer กันในเกม Minecraft 1.17 นะครับ ก็สังเกตได้เลยว่ามันมีบางอย่างที่อัปเกรดขึ้นมานะครับ ก็อยากจะพาไปทัวร์กันว่าเกิดอะไรขึ้น โอเค อันนี้เองคือ <coughs> อัดแล้วนะ โอเค นี่คือบ้านที่ผมทำเรียกว่าเสร็จแล้วก็ได้นะ เพราะว่ามันยังเหลือแต่งเติมข้างบนนิดหน่อย พอรู้สึกว่ามันแคบ ส่วนนี้คือบ้านของน้องวัว บ้านของน้องวัวก็เหลือตกแต่งนิดนึง เพราะเมื่อกี้นี้มันมืด ผมก็เลยไปตกแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อย เดี๋ยวโอเคแบบนี้นะ อันนี้ก็วางงี้ วางงี้ แล้วก็อย่างนี้ วางอย่างนี้ แค่นี้แหละ เพราะว่าถ้าวางตรงนี้เดี๋ยวพวกมอนพวกอะไรมันจะปีนเข้าไปได้ไง คือเราเลี้ยงสัตว์กันแบบนี้แหละเนาะ แล้วอันนี้ก็คืออะไร อันนี้คือจะทำอย่างนี้ โอเค งั้นก็อันนี้คือบ้านวัวก็โอเค มีแค่นี้แหละ เสร็จละ นะก็ดูโฉมหน้าของมันก็คิดว่าสวยไหม สำหรับผมคิดว่าสวยนะ <laughs> ก็ถือว่าสวยระดับหนึ่ง โอเค มา อันนี้ก็ผมก็ตัดแบบปลูกต้นไม้ต้นเบิร์ชเนี่ย คือแบบว่าปลูกแบบ ทั่วทิศทั่วแดน ก็บางที่ก็มีโตบ้าง บางที่ก็อาจจะแบบว่าโตยากนิดนึงก็ช่างมัน โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บข้าวให้น้องวัวกันต่อ ว้า NPC มันไปเปลี่ยน <coughs> คือตรงนี้มันเป็นฟาร์มข้าวใช่ไหมเมื่อก่อน ช่วงแรกๆที่ผมมาอัด EP แรก EP 2 EP 3 เนี่ย มันตรงนี้จะเป็นฟาร์มข้าวใช่ไหม แต่ตอนนี้มันกลายเป็นฟาร์ม potato ไปแล้ว ซึ่ง NPC มันเปลี่ยนให้เรียบร้อย ครบเซต ซึ่งเราจะต้องหาฟาร์มข้าวอันใหม่ และก็มีเด็กๆเกิดในหมู่บ้านเต็มเลย ก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าเราจะได้ทำฟาร์มอะไรอย่างนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ย เรายังคิดไม่ออกว่าจะทำเป็นฟาร์มอะไรนะ ก็อาจจะทำเป็นฟาร์มไก่ แต่ว่าจะต้องโละรั้วโละอะไรตรงนี้ออกไปหมด ซึ่ง <coughs> ทำไมฟาร์มไก่ดีหรอ คือไม่ต้องทำอะไร คือเก็บไว้ก่อน เรายังไม่รู้ว่าเราจะทำเป็นอะไร ใช่ไหม มา ตอนนี้คือเราเห็นวัวตรงนี้เกิดเพิ่ม เราก็ต้องลากมันกลับบ้าน มาลูกมา มาลูกมา ขอเข้าไปก่อนหนึ่ง ขอเข้าไปก่อน ลากมันเข้ามา มาเลยลูก มาเร็วๆ มาให้หมด มาตรงนี้ เออ เอาเฮ้ย ไป วิ่ง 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 4 คูณ 100 เดี๋ยวมันออก นี่ รู้ว่าแกจะออกใช่ไหม ไม่ให้ออกหรอกจ้ะ ถ้าถามว่าถ้าทำตรงนี้สวยไหม มันอาจจะไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่าเราทำกันมอนตรงนี้ไว้ เฮ้ย เดี๋ยวทำประตูอีกชั้นหนึ่งป่ะ เผื่อมันทะแลนปีนตรงนี้ออกมาได้ เออ คิดไว้เหมือนกัน เพราะว่าพวก NPC อะไรพวกนี้คือมันสามารถเปิดประตูได้ใช่ไหม ถ้าเราใช้ประตูแบบนั้นอะ มันเปิดได้ แล้วคราวนี้สัตว์มันก็จะออก พอสัตว์มันออกเนี่ย มันก็จะเกิดความ เขาเรียกว่ายังไงอะ ไม่ถึงกับชิบหายหรอก แต่ก็ประมาณนั้นแหละ โอเค มันก็จะทุลักทุเลกับการเข้าออกนิดนึง แต่ว่า มันจะดีมาก เออ แล้วถามว่านี่คือเราจะเข้าออกตรงนี้ไหม อาจจะไม่เข้าออกตรงนี้ เพราะว่า เราต้องการที่จะ หาขนแกะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือตรงเนี้ยสปอนกันแบบแกะสปอนยากนิดนึง เอาตรงนี้โตละ แกะมันจะสปอนยากนิดนึง คือเราต้องเฟ้นหาไปเรื่อยๆ แต่ว่ามีไก่เกิดแล้ว โอเค เป็นเรื่องที่ดี อ่ะ คือในเมื่อ NPC เนี่ยมันโละฟาร์มข้าวเราไปแล้ว สิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือ ก็คงทำฟาร์มข้าวเอง เป็นของตัวเองไปเลย แต่เท่านี้จะทำออกมาเนี่ย เราจะไม่ทำเหมือนบ้าน NPC ป่ะ เราจะทำให้มันสวยกว่า เดี๋ยวดูก่อนว่าตรงนั้นมีฟาร์มอะไรไหม คือสังเกตตรงนู้นว่าถ้ามันมีฟาร์มข้าวก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีแต่ I nothing ไม่มีเลย เฮ้ย หรือว่าเราทำเองก็ได้นี่หว่า เราแบบฝืนความรู้สึกของ NPC ไปเลยเนาะ จริงๆแล้วเราควรทำฟาร์มข้าว เองเลยนะ ทำยังไงดีอะ เดี๋ยวนะ โอเค ตรงนี้เรามีสติ๊กแล้ว 50 กว่าอัน เห็นไหม นี่บ้านที่สร้างเอง คือถามว่า game mode ไหม <laughs> ไม่ได้ game mode เลย เราจะ ทำอะไรดี แต่ว่าตอนเนี้ยถ้าให้ผมสืบนะ ชุดเกราะเหล็กผมน่าจะ แตกแล้ว เออ แตกจริงๆ แล้วคือแบบ เราเคยมีชุดเกราะเหล็กปะวะ ไม่นี่ ไม่เคยมีไม่ใช่หรอ จำไม่ได้ละ <laughs> จำอะไรไม่ได้เลย ผมนี่ความจำมันสั้นมาก โอเค อย่าเล่าไป ขอหินสักเท่านี้ก่อน แล้วก็ถ้าทำเป็น เขาเรียกว่าที่พรวนดิน ถ้าเป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งเขาเรียกว่าคลาด แต่นี่เขาเรียกว่า hoe hoe H O E อ่านว่า hoe มันไม่ใช่ holy shit อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวฝรั่งเขามานั่น <laughs> ไม่ดี ไม่ดี อ่ะ เราจะทำฟาร์มข้าวตรงไหน มีใครถามอะไรไหม มองอะไรครับ คุณชื่ออะไรครับ คนห่วงบ้านหรือเปล่า มา ขวานพังพอดีเลยสู อยากได้ trident นะ แล้วแบบ enchant แบบตีกลับได้อะ แจ๋วมากเลยนะ อันที่จริงก็คือตี mending ด้วย แต่ว่าพวกอาชีพที่มันเป็น NPC ที่มันเป็นไอ้นั่นอะ หายากนะ ไปเล่นไปหายากนะเว้ยแก โอเค ตรงนี้ ไม่ดิ เราควรทำตรงนี้ เราควรทำข้างในนี้ แล้วก็เอาดินมา ดินมันอยู่ข้างหน้าเว้ย แล้วก็เข้าไปเอา แค่นั้นแหละ เล่นไปบ่นไปก็ทำให้ตุก มันไม่เหงาดะ แล้วยังไงต่อ พรวนดินสิครับ รออะไร ท็อต ตรงนี้เอาออกก่อน โอเค แล้วก็ จังใดเนาะบาดนี้ โอเค มันก็ไม่ต่างจากเดิมเลยสักเท่าไหร่นะ ก็ปรับไปก่อน เดี๋ยวเราทำให้มันดีกว่านี้ เราก็จะค่อยมาไอ้นั่น อันนี้คือ NPC เนี่ย คือจะไม่มายุ่งตรงนี้ของเรานะ เพราะมันไม่ออกอาชีพให้มันตรงนั้น แต่เราจะไปเอาเมล็ดข้าว 4 อันเองเหรอ จำได้ว่ามีเยอะกว่านี้ เห็นไหม 16 อัน กล่องนี้กล่องเปล่าไม่มีอะไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาจัดระเบียบกล่องทีหลัง นี่ก็จัดระเบียบบ้านแล้วนะ เริ่มจัดระเบียบบ้านแล้ว เริ่มตกแต่งบ้านเพิ่มเติม แก้ไขส่วนที่มันผิด มันแปลกๆ อันเนี้ยเราจะเอาไปให้วัว เราปลูกให้วัวมันก่อน ระหว่างที่รอมันโตอ่ะ ก็สิ่งที่สนุกกำลังมาแล้วครับ เดี๋ยวเคลียร์ของก่อน Obsidian 10 อัน เก็บไว้นี่ เราจะไม่ไปนรก เพราะว่าข้าเป็นคนดี ข้าเป็น Angel ไม่ใช่ Devil โอเคนะ ลงตัวเองเป็น1 รีเอแล้วกู แล้วก็เศษเหล็กเก็บไว้ก่อน เอาไป craft lantern หมดแล้ว ตอนนี้ท็อตขาดแคลน สุด ก็ถ้าท็อตขาดแคลนเราก็ไม่ได้ซีเรียส ซีเรียสตรงที่ว่าบ้านไม่เสร็จ ใช่ไหม มีเหล็กไหม ไม้ก็ได้ อ่ะ เอาไม้ไปก่อน เดี๋ยวนะ เราเคยมี charcoal ปะ เราเคยมี charcoal ไหม charcoal ไม่มีด้วย เป็นอะไรที่ดีมาก ดีกับชีวิตจริงๆ อ่ะ มึงมาก่อน เผาไป1อัน นี่มา8อันใช่ไหม แล้วเนี้ยก็มานี่ โอเค ก็รอมันเผา ระหว่างที่รอมันเผาเนี่ย เราก็ โอเคป่ะ อ๋อ มันต้องใช้ไม้สดเผาใช่ไหม พออัปเดตใหม่ โอเค เพิ่งรู้ เพิ่งระลึกได้ มืดอีกแล้ว ทีนี้มืดเร็ว ไม่ดีนะเบบี คือข้างบนมืดมาก แต่ว่าจะแก้ไขหลังคาก่อน แล้วค่อยไปทำไฟ อะไรข้างบน โอเคป่ะ ทำให้สวยเลย แต่ว่าตอนนี้ขอเอาท็อตก่อน คือทำไมต้องเอาท็อตหรอ คือกูไม่มีเชื้อเพลิงแล้วนะเธอ เพื่อที่จะเผาเหล็ก จริงๆทำขวานก็ได้ ทำขวานหินก็ได้ เนาะ ขวานหินเหรอ เก็บในกล่องซะด้วย แป๊บหนึ่ง เก็บในกล่องซะด้วยสิ คือเมื่อกี้นี้ยังดีไง ยังดีกว่ากดไอ้ กดปิดอัดอะไรเงี้ย มันไม่โอเคอ่ะ มัน ไม่โอเค มันดูไม่ดี I not look good <laughs> I nothing look good <laughs> บ้าละกู เราจะขยายข้างบนนี้เอาให้แบบสูงประมาณสักเท่าไหร่ดี สูงไม่เท่าไหร่แต่เอาให้สวยอะ ต้องดีนะ มันต้องออกมาดีมากแน่ๆ คือรื้อออกให้หมดก่อน แล้วก็เราค่อย ไป ว่ากันว่าจะเอายังไง โอเค ตรงนี้หลังคาเปิดโปร่งแล้วนะ หลังคาปลอดโปร่งแล้ว แต่ว่า เรายังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงใช่ไหม scaffolding อยาก ทุกคนฮะ ไม่ต้องถามว่าทำไมไม่ใช้ scaffolding เพราะว่า มันมีคำถามนะคือใช้ไม่เป็นด้วย 2 ก็คือมันคราฟยาก เพราะมันต้องใช้เจ้านี่ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็จะขึ้นมา What? ถ้าถามว่า Mini World เนี่ย เคยเล่นแมปไหนไหม นอกจากเอาชีวิตรอด เคยเล่นแมป World in a Jar คือถ้าใครเล่น Mini World ก็คอมเมนต์ได้ครับ เพราะว่า ผมก็คือหนึ่งในคนที่เล่น Mini World เหมือนกัน โอเคปะ เพราะว่า World in the Jar เนี่ยเคยเล่นแล้ว ก็เล่นไม่ยากเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะมีกฎของมันก็คือ ถ้ามอน ไม่ใช่มอนนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้า พวกสัตว์อะไรที่เราแบบมันสปอนมาใช่ไหม และคราวเนี้ยเกิดมันลงโลกไปเนี่ยก็ถือว่าจบแค่นั้นเอง ไม่มีอะไร จบนี่คือจบเลยนะ จบเกมเลย เพราะว่า เดี๋ยวนะ แป๊บนึง ใส่ตรงนี้นิดนึง แล้วก็ คือตรงนี้ทำเป็นกระจกด้วย คือเป็นการตกแต่งบ้านที่ค่อนข้างที่ใช้เวลา มันไม่เสร็จง่ายอ่ะ <laughs> ต้องเข้าใจ มันไม่เสร็จง่ายๆอย่างที่คิด เพราะว่า ต้องเจรไนอะไรมันอีก ต้องอะไรอีกแบบ มันก็ครบเซต โอเค เดี๋ยวเราลงไปอย่างนี้ก่อน แล้วเราค่อยขึ้น คือถ้าเป็น Mini World นี้ก็ไม้ เจ็บอีกแล้ว เจ็บตลอด <coughs> เจ็บทุกครั้ง ที่เกิดมา และมันก็จะมืดอีกแล้วใช่ไหม ลางสังหรณ์ เอ้ย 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 ติด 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 ติดอะไรก็ได้ อย่าติด หอสระอีก็พอ อย่าไปอ่านมันนะ เฮ้ย มันดูทุเรศปะวะ คือถ้าเอาคือตรงนี้ออกมันดูทุเรศปะ ก็ไม่นี่ ก็ไม่นี่ เราจะทำที่ขึ้น ชั้นดาดฟ้าไหม คือข้างบนก็น่าสนใจนะ แต่ว่า ทำดีปะวะ ทำดีปะ ต้องหรอก อ๋อเที่ยงกูก็นึกว่ามืดแล้วอีบ้าตกใจหมดเลย มาอยู่ดูซิสูงขึ้นไหม มันก็ดูดีขึ้นเว้ย แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันต้องเอาโลออกเด้อเพราะว่า เราจะเอากระจกมาใส่แทน รักไม่ใช่ดวงดาว เมื่อเผาแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผา สุดขจรโอ้โห เนี่ยแหละการตกแต่งบ้านมันจะใช้เวลาอย่างนี้เพราะนี่คือเป็นการสร้างสด อย่างที่ผมเคยบอกไปว่ามันเป็นการสร้างสดที่ ค่อนข้างที่จะ มันเห็นไม้อยู่แถวๆนี้ แต่มันไม่มี ทำไงอะ ว่าไงวัยรุ่น มันสวยปะวะ มันไม่สวย แต่ทางเนี้ยโอเคมันยังพอคุยกันได้ไง ไม่ เอาเป็นไม้เนี่ยแหละปิดทึบๆไว้ว่ามันเป็นบ้านที่ค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งนิดนึง ใช่ไหม โอเคแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ ใช่ไหม คิดอะไรออกแล้ว คิดอะไรบางอย่างออกนะแต่ต้องหาไม้มาเพิ่ม เพราะว่า ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วเราจะทำระเบียงตรงนี้ข้างบนแบบกินลมชมวิวอะไรก็ว่ากันไป เนาะ สอดส่องด้วยคือแบบว่าว่างๆอยากจะตีแฟนทอมก็ล่อมันตรงนี้เลยอะไรอย่างนี้ ก็ easy เนาะ โอเคข้าวเริ่มโตแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะครับ